มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จังหวัดฉะเชิงเทราเดิมเป็นที่ตั้งของโรงเรียนฝึกหัดครูกสิกรรมชาย ต่อมาหลังจากที่โรงเรียนฝึกหัดครูกสิกรรมชายจะย้ายไปที่จังหวัดปราจีนบุรี โรงเรียนแห่งนี้จึงย้ายนักเรียนฝึกหัดครูสตรี ที่เรียนรวมอยู่กับโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดฉะเชิงเทราหรือโรงเรียนดัดดรุณีในปัจจุบันมาเรียนแทน ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนฝึกหัดครูประกาศนียบัตรครูวอ จนภายหลังได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนมาเป็น โรงเรียนสตรีฝึกหัดครูฉะเชิงเทราในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้มีการเปลี่ยนแปลงประกาศใช้หลักสูตร ปกส จึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูฉะเชิงเทราจนเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โรงเรียนฝึกหัดครูฉะเชิงเทราได้รับการสถาปนาเป็นวิทยาลัยครูฉะเชิงเทราเปิดสอนหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง ปกส สูง ทั้งภาคปกติและภาคค่ำและเริ่มเปิดการสอนหลักสูตรถึงระดับปริญญาตรีตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด และเปิดสอนสาขาวิชาอื่นๆในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานนาม ราชภัฏ ซึ่งแปลว่า คนของพระราชา ข้าของแผ่นดิน แก่วิทยาลัยครูทั่วประเทศ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่ง แก่วิทยาลัยครูทั่วประเทศ วิทยาลัยครูฉะเชิงเทราจึงเปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันราชภัฏฉะเชิงเทราสืบเนื่องจากมีจำนวนนักศึกษาที่เพิ่มมากขึ้น บนพื้นที่เดิมเพียง หกสิบ ไร่ ไม่เพียงพอต่อการจัดการศึกษา และรองรับการเป็นมหาวิทยาลัยในอนาคต ผู้บริหารสถาบันจึงประสานงานกับท้องถิ่น และกระทรวงมหาดไทย จนได้รับอนุญาตให้ใช้พื้นที่จำนวน ห้าร้อย ไร่ ที่ตำบลหัวไทร อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ประทานสร้อยพระนาม ราชนครินทร์ พร้อมรายพระหัตถ์แก่สถาบันราชภัฏฉะเชิงเทรา นับเป็นสิริมงคลยิ่งแก่สถาบัน สถาบันราชภัฏฉะเชิงเทราจึงเปลี่ยนชื่อเป็น สถาบันราชภัฏราชนครินทร์ และพระองค์เสด็จมาทรงเป็นประธานในพิธี เปิดป้ายสถาบันราชภัฏราชนครินทร์ ศูนย์บางคล้า ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบสาม และทรงประทานลายพระหัตถ์รอพอราชนครินทร์เพื่อจารึกในแผ่นโลหะสีทองและแผ่นหินเหลืองอ่อนสำหรับประทับเป็นเกียรติยศแก่สถาบันสืบไปยังความปลาบปลื้มแก่ชาวราชภัฏราชนครินทร์เป็นอย่างยิ่ง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สถาบันราชภัฏราชนครินทร์จึงเปลี่ยนชื่อเป็น มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์
คณะครุศาสตร์เป็นคณะหนึ่งในมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ สถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงด้านการผลิตครูให้กับประเทศไทยเป็นระยะเวลา แปดสิบสอง ปี คณาจารย์ของมหาวิทยาลัยทำหน้าที่ผลิตครูผู้สอน ระดับบริบาล อนุบาล ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาในสาขาต่างๆ ที่หน่วยงานผู้กำกับได้กำหนดเกณฑ์ต่างๆ ได้กำหนดขึ้น นอกจากนี้คณะครุศาสตร์ยังทำหน้าที่เป็นหน่วยบ่มเพาะศาสตร์ความรู้ด้านการศึกษาที่ทันสมัย เป็นหน่วยอบรมเพิ่มเติมความรู้ให้กับครูในท้องถิ่นภาคตะวันออก โดยมีคณาจารย์ของคณะครุศาสตร์ทำหน้าที่เป็นวิทยากรหลักในการให้ความรู้ ฝึกทักษะและปลูกฝังเจตคติในวิชาชีพครูที่ทันสมัย และเหมาะสมกับบริบทความเป็นไทยแต่ละท้องถิ่น
ปัจจุบันคณะครุศาสตร์บริหารงานโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ลินดานาคโปย คณบดีคณะครุศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทัศนีรอดมั่นคง รองคณบดีวิชาการและวิจัย อาจารย์วรุษกิจเจริญ รองคณบดีวางแผนและพัฒนาและประกันคุณภาพการศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชิน นิธิชัยโย รองคณบดีผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ อาจารย์ดอกเตอร์วิทยา เต่าสา รองคณบดีกิจการนักศึกษา และผู้ช่วยคณบดีสองท่านดังนี้ อาจารย์ดอกเตอร์สิตพัฒน์ ศิริฉัตรเดชา และอาจารย์สุพนัทเทียนทอง
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครุศาสตร์ เปิดรับสมัครบุคคลเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตจำนวน สาม สาขาวิชา แบ่งเป็น สิบสาม วิชาเอกดังนี้ สาขาวิชาการสอนภาษาและสังคมศึกษา มีดังนี้ วิชาเอกภาษาอังกฤษ วิชาเอกภาษาไทย วิชาเอกภาษาจีน และวิชาเอกสังคมศึกษาสาขาวิชาการสอนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีมีดังนี้ วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป วิชาเอกคอมพิวเตอร์ศึกษา วิชาเอกฟิสิกส์ วิชาเอกเคมี และวิชาเอกชีววิทยา สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย นาฏศิลป์ศึกษา และศิลปศึกษา มีดังนี้ วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย วิชาเอกนาฏศิลป์ศึกษา และวิชาเอกศิลปศึกษา เปิดรับสมัครบุคคลเพื่อเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโท หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิตจำนวนสองสาขาวิชาดังนี้ สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน สาขาวิชาการบริหารการศึกษา และเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู
หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูบริหารงานโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรจิราพร พจนาอารีวงศ์ประธานหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรพรทิพย์ อ้นเกษม อาจารย์ประจำหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรอังคณา กุณภาดล อาจารย์ประจำหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู รองศาสตราจารย์ ดรธัญญาพัฒน์ ศิรทัศนราโรจน์ อาจารย์ประจำหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรทัศนี รอดมั่นคง อาจารย์ประจำหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู